ปอบผีฟ้า อาถรรพ์แห่งบ้านดอนมะกอก หมู่บ้านดอนมะกอกในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวบรรยากาศเงียบสงบสวยงาม ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่มีแววตาหวาดระแวง ชาวบ้านจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องราวอาถรรพ์ของปอบที่วนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน มีสัตว์เลี้ยงล้มตายอย่างเป็นปริศนาบ้าง ก็มีคนในหมู่บ้านล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ พ่อเฒ่าบุญถูกเชิญมาประกอบพิธีไล่ภูตผีเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน ไอ้ทองผู้เป็นหลานชายของแม่คำปันรู้สึกไม่สบายใจกับข่าวลือที่เริ่มพุ่งเป้าไปที่ยายของเขา สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ของชาวบ้านคนหนึ่งล้มตายอย่างกะทันหัน โดยมีร่องรอยประหลาดที่ท้อง ชาวบ้านเริ่มตื่นตระหนกและเสียงกระซิบถึงปอบดังขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านพบว่าแม่คำปันมักจะไปนั่งอยู่ใกล้ๆ กับซากสัตว์ที่ตายอย่างประหลาด และมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่นชอบกินของดิบหรือมีสายตาที่ดูลึกลับ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทาว่าแม่คำปันอาจจะเป็นปอบ เรื่องราวความหลังของแม่คำปันที่เคยมีคนในครอบครัวเสียชีวิตอย่างกะทันหัน ถูกนำมาเชื่อมโยง พ่อเฒ่าบุญเองก็เริ่มสงสัย ไอ้ทองพยายามปกป้องยายของตนเองโต้เถียงกับชาวบ้านที่กล่าวหา ทว่าหลักฐานและคำบอกเล่าที่ถูกนำมาทำให้เขาสั่นคลอน ความหวาดระแวงเริ่มแพร่กระจายในหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มปิดประตูบ้านแต่หัวค่ำไม่มีใครกล้าออกไปไหนคนเดียว ชาวบ้านตัดสินใจให้ผู้ใหญ่บ้านไปปรึกษาพ่อเฒ่าบุญ พ่อเฒ่าบุญเสนอให้ทำพิธีจับปอบ โดยจะมีการทำเครื่องรางของขลังและปักเสาหลักสี่มุมหมู่บ้าน พ่อเฒ่าบุญเริ่มทำพิธีชาวบ้านเข้าร่วมด้วยความหวังและความกลัว ไอ้ทองพยายามเข้ามาห้ามแต่ถูกกีดกันออกไป ระหว่างทำพิธีเกิดลมพัดแรงผิดปกติไฟตะเกียงดับลงเสียงสัตว์ป่าดังระงมบรรยากาศตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ แม่คำปันปรากฏตัวขึ้นกลางวงพิธีด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปเธอกรีดร้องด้วยเสียงอันน่ากลัวและประกาศว่า พวกแกไม่มีทางขับไล่ข้าไปได้ สร้างความหวาดผวาให้แก่ชาวบ้าน ปอบออกอาละวาด หลังพิธีหมู่บ้านไม่สงบขึ้นเลยกลับกันสถานการณ์ยิ่งแย่ลงชาวบ้านหลายคนเริ่มเจ็บป่วยอย่างกะทันหันบางคนถึงกับเสียชีวิตโดยมีอาการคล้ายถูกดูดกินอวัยวะภายใน ชาวบ้านบางกลุ่มที่หวาดกลัวและโกรธแค้นตัดสินใจรวมตัวกันออกตามล่าแม่คำปัน ไอ้ทองพยายามตามหาแม่คำปันเพื่อช่วยแต่เขาก็เริ่มเห็นภาพหลอนของยายในลักษณะที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆทำให้เขาเริ่มสับสนว่ายายเป็นปอบจริงๆ หรือไม่ กลุ่มชาวบ้านตามไล่แม่คำปันไปในป่าลึกระหว่างทางเกิดเหตุการณ์ประหลาดมากมายเช่นมีเงาดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเสียงหัวเราะแผ่วๆและบางคนถูกผลักล้มจากแรงที่มองไม่เห็น ไอ้ทองพบแม่คำปันในกระท่อมร้างกลางป่าแม่คำปันอยู่ในสภาพอิดโรยและมีท่าทีหวาดกลัว แม่คำปันเล่าความจริงว่าเธอไม่ได้เป็นปอบแต่มีผีปอบอีกตนหนึ่งที่เคยสิงอยู่ในร่างของหญิงสาวอีกคนในหมู่บ้านได้หลุดออกมาและกำลังตามล่าเธอผีปอบตนนั้นต่างหากที่ออกอาละวาดเธอแค่พยายามซ่อนตัวและไม่ให้ผีตนนั้นทำร้ายใคร ระหว่างที่แม่คำปันกำลังเล่าอยู่ก็มีเสียงหัวเราะอันเย็นเยือกดังขึ้นร่างของหญิงสาวอีกคนในหมู่บ้านที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบก็ปรากฏตัวขึ้น เธอยืนนิ่งด้วยแววตาที่ว่างเปล่าร่างกายบิดเบี้ยว พ่อเฒ่าบุญและชาวบ้านที่ตามมาถึงได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพ่อเฒ่าบุญตัดสินใจทำพิธีอีกครั้งเพื่อจับผีปอบตัวจริง พ่อเฒ่าบุญใช้คาถาอาคมและเครื่องรางเข้าต่อสู้กับผีปอบวิญญาณของผีปอบตัวจริงพยายามจะเข้าสิงคนอื่นๆแต่ก็ถูกพ่อเฒ่าบุญสกัดไว้ได้ หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือด ผีปอบก็ถูกขับไล่ออกไปจากร่างของหญิงสาวคนนั้น และถูกกักขังไว้ในหม้อดินเผาที่ถูกผนึกด้วยยันต์ หมู่บ้านดอนมะกอกกลับคืนสู่ความสงบแม่คำปันพ้นจากข้อกล่าวหาชาวบ้านรู้สึกผิดและขอโทษเธอไอ้ทองดีใจที่ยายของเขาปลอดภัย พ่อเฒ่าบุญเตือนว่าปอบไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ถูกกักขังไว้ชั่วคราวเท่านั้น และความหวาดระแวงก็ยังคงอยู่ในใจของชาวบ้านเสมอเรื่องราวความเชื่อและอาถรรพ์ของผีปอบยังคงเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับหมู่บ้านแห่งนี้ตลอดไปทิ้งท้ายด้วยภาพหม้อดินเผาที่ถูกผนึกไว้อย่างแน่นหนาและเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่